ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับเพื่อนๆพบกับผมอีกครั้งครับกับดานมิสเตอร์ทีคนดีคนเดิมวันนี้
やっぱ可愛いな黒田。あんな委員長って感じの委員長。
ผมจะมาสปอยหนังของน้อง Inori Fukazawa สร้างจากการ์ตูน live action ยอดนิยมมหนุ่มสุดหื่น
黒 田は可愛いゆえに全国模試。
ที่หลงไหลในตัวประธานสาวสวยแต่ไม่กล้าที่จะสารภาพรักกับเธอจึงกุเรื่องว่ามีแอปซึ่งสามารถสะกดจิตและทำให้คนตกอยู่ในคำสั่งแต่ความจริงมันเป็นเพียงแอปเก๊ด้านประธานก็หลงเชื่อคิดว่าแอปนี้มันใช้ได้จริงเธอก็เลยโหลดแอปนี้มาใช้แล้วสะกดจิตเจ้าหนุ่มหื่นให้ทำตามคำสั่งของเธอและแล้วกลับเป็นเธอเองที่มีความอยากอยู่ในส่วนลึกของจิตใจเธอก็เลยจับหนุ่มหื่นคนนี้มาสังเวยความต้องการของเธออ้าวเฮ้ย
いや。いや、黒田。それジョークアプリだから。
ไงเป็นอย่างนั้นเรื่องราวมันจะเป็นยังไงติดตามไปกับแอดได้เลยครับ
พบสิ่งดีๆได้ในแอดเอาสล็อตแปด
ก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปแอดขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe และฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความบันเทิงดีๆที่แอดจะเสิร์ฟให้เพื่อนๆอย่างไม่ขาดสายไม่รอช้าครับไปชมกันเลย
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีภาพลามกอนาจารแต่อย่างใด แต่ถ้าท่านไหนที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี ก็ชวนผู้ปกครองมารับชมกันด้วยนะครับ
เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นณโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่งพร้อมกับกลุ่มเพื่อนชายที่พวกมันโหลดแอปแปลกๆมาใช้และนั่นมันก็คือแอปสะกดจิตนะครับและในวันที่การสอบปลายภาคจบลงมาซาโมโตะคนที่เป็นพระเอกของเรานะครับแน่นอนเขากำลังมองหญิงสาวคนหนึ่งที่ดูร่าเริงและสดใสและนั่นก็คือประธานนักเรียนนะครับและเพื่อนของมาซาโมโตะมันก็พยายามจะใช้แอปสะกดจิตกับเขาแต่ทว่าสายตาของมาซาโมโตะนั้นก็เอาแต่มองไปที่ประธานสาวอย่างเดียวเลยครับและแล้วไอ้หัวหน้าแก๊งที่ชื่อว่ามาดากะมันก็เลยใช้แอปสะกดจิตเล่นกับเพื่อนของมันเพื่อนของมันก็ต้องทำตามครับเพราะว่าถ้าไม่ทำตามมันจะต้องซวยแน่ๆเฮ้ยแอปนี้มันใช้ได้จริงนี่หว่าแขนได้หนักขึ้นมาแล้วใช่ไหมเนี่ยมันเป็นเพราะว่าแอปเนี่ยมันสามารถใช้ได้จริงนะเว้ยแต่ทางด้านมาซาโมโตะมันก็รู้นะครับว่าเพื่อนของมันไม่ใช่คนโง่แต่ว่าที่มันยอมทำตามนั้นเพราะว่ามันไม่อยากโดนแกล้งในชั้นเรียนนั่นเองอีกอย่างในหัวของมาซาโมโตะมันก็มีแต่เรื่องของประธานมันคิดเพ้อฝันไปตลอดว่าคนที่ได้เป็นแฟนกับเธอนั้นโคตรจะน่าอิจฉาเลยครับและต่อมาในขณะที่เพื่อนๆกำลังหยอกล้อเล่นกันเกี่ยวกับแอปในโทรศัพท์นี้ไอ้มานากะมันก็บอกให้ลูกกระจอกเอาแอปนี้ลองไปใช้กับประธานดูแต่ไอ้ลูกกระจอกมันก็ไม่กล้าครับมันก็เลยโดนแกล้งไปหนึ่งทีเฮ้ยมึงอยากลองดีกับกูหรือวะพวกมึงไม่รู้หรอกว่าเธอน่ารักแค่ไหนนี่นะมึงเป็นยังไงแต่เหมือนเจ้ามานากะมันจะคิดอะไรแปลกๆออกครับมันรู้ว่ามาซาโมโตะนั้นแอบชอบประธานอยู่ในใจ
やっぱ可愛いな黒田。あんな委員長って感じの委員長、ちょっといないだろう。に、陽キャたちの暇つぶしだ。黒田にくだらない絡み方すんな。
มันก็เลยคิดจะแกล้งเจ้ามาซาโมโตะแล้วมันก็ไม่รอช้าครับมันรีบไปหาเขาได้ทันทีเฮ้ยมาซาโมโตะแกเชื่อไหมวะว่าแอปเนี่ยมันใช้ได้จริงนะเว้ยแกลองดูไหมล่ะเออเออเออก็ได้ครับและแล้วเจ้ามานากะก็ใช้แอปนี้กับเจ้ามาซาโมโตะและด้วยความกลัวของเขามาซาโมโตะก็เลยต้องทำตามและเขาก็ต้องยอมตกอยู่ใต้การสะกดจิตเก๊ๆนี้เพราะว่าถ้าไม่ยอมทำตามมาซาโมโตะคุงเจ้ามาซาโมโตะจะต้องโดนเล่นงานอย่างแน่นอนเจ้ามานากะพยายามสะกดจิตมาซาโมโตะอยู่นานและแล้วมานากะมันก็ทำเรื่องที่มาซาโมโตะไม่คาดคิดครับมันบอกว่ามาซาโมโตะนายต้องไปบอกความจริงกับประธานเดี๋ยวนี้โอ้มันละกะเกยมันละกะเกยและด้วยมาซาโมโตะที่เขานั้นแกล้งโดนสะกดจิตอยู่แล้วเขาก็เลยสวมรอยและใช้ความกล้าทั้งหมดที่มีเพื่อจะไปสารภาพรักกับประธานสาวสุดสวยแต่ในขณะที่เขากำลังจะพูดนั้นเจ้ามานากะก็ได้ดีดนิ้วเพื่อจะคลายมนต์สะกดที่เขานั้นได้ทำไว้จนทำให้มาซาโมโตะนั้นถึงกับเสียดายในใจเลยครับแล้วต่อมาประธานสาวสุดสวยของเราก็ได้มาหามาซาโมโตะเธอได้ถามเขาว่านี่นายฉันได้ยินมาว่านายจัดของเก่งใช่ไหมเออไม่แน่ใจครับมีคนบอกฉันมาน่ะงั้นนายมาช่วยงานฉันหน่อยนะและแล้วมาซาโมโตะ
そういや俺、やらされてたな。にも聞こえてたよな。
ก็ได้เดินตามประธานสาวสุดสวยของเราไปจนถึงห้องห้องหนึ่งครับแล้วนั่นมันก็คือห้องเก็บอุปกรณ์กีฬามาซาโมโตะก็งงๆเงินๆนะครับมันก็งงๆว่าประธาน
二人だけって好感度超プラスイベントなのに。体育倉庫か。入ったの初めてだ。
พามันมาทำไมที่นี่และด้วยคำสั่งของประธานมันก็เลยต้องเข้าไปในห้องนั้นแต่มันคิดว่าทำไมห้องนี้มันดูสะอาดจังไม่เหมือนกับห้องเก็บของเลยแล้วประธานของเราครับเธอก็ได้เดินไปล็อกประตูห้องทำให้มาซาโมโตะยืนงงอยู่เล็กน้อยแต่สิ่งที่น่าแปลกใจไปมากกว่านั้นก็คือประธานสาวของเราได้หยิบมือถือขึ้นมามาซาโมโตะมันถึงกับงงและมันคิดในใจว่านี่กูไปทำอะไรให้ประธานสาวโกรธเคืองหรือเปล่าวะแต่หลังจากนั้นไม่นานครับประธานก็ได้หันหน้าจอมือถือมาหามาซาโมโตะและในนั้นมันก็คือแอปสะกดจิตอ้าวเฮ้ยไปไปมามาประธานของเราดันเชื่อเรื่องสะกดจิตเก๊ๆที่เจ้ามานากะนั้นทำกับมาซาโมโตะเธอไม่รอช้าครับเธอบอกว่ามาซาโมโตะคุงเธอมองมาในแอปนี้เดี๋ยวนี้และเธอต้องทำตามคำสั่งฉันและคำสั่งแรกที่ประธานได้สั่งให้มาซาโมโตะทำก็คือ
委員長怒らせた？
มาซาโมโตะแขนเธอต้องหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเอาล่ะครับมาซาโมโตะมันก็ต้องตามน้ำแล้วล่ะมันไม่รู้ว่าประธานคิดจะแก้แค้นอะไรมันหรือเปล่ามันก็เลยต้องทำตามอย่างเดียวมันแกล้งทำเป็นแขนตัวเองนั้นหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและคำสั่งที่สองนั่นก็คือ มาซาโมโตะคุงเธอต้องเลียนแบบท่าเป็ดอ้าวเป็ดก็เป็ดวะมาซาโมโตะมันก็เลยทำตามครับแบบงงๆแต่คำสั่งต่อไปนี่แหละครับโคตรจะเด็ดประธานสาวบอกว่ามาซาโมโตะคุงเธอต้องแตะที่ร่างกายฉันเดี๋ยวนี้เอ้าเข้าทางสิครับเป็นใครใครจะรอมาซาโมโตะไม่รอช้าใช้มือของเขาลูบไปที่เป็ดน้อยของเธอแล้วคำสั่งต่อไป มันก็คือมาซาโมโตะคุงเธอต้องมาร่วมรักกับฉันณตอนนี้และแล้วเรื่องราวของการสะกดจิตของประธานสาวสุดสวยที่ไม่รู้ว่าแอปนั้นเป็นแอปปลอมมันก็เกิดขึ้นครับเจ้ามาซาโมโตะมันก็ต้องตามน้ำในสิ่งที่ประธานนั้นสั่งจนเรื่องราวแห่งความรักของเขาทั้งสองณห้องเก็บอุปกรณ์กีฬาก็ได้เกิดขึ้นจนหนังได้ลากยาวไปเลยครับจากนี้น่ารักกุ๊กกิ๊กถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมไปหาจัดกันนะครับและแล้วค่ำคืนที่แสนมืดมิดก็มาถึงครับประธานสาวกับเจ้ามาซาโมโตะก็ได้มาที่ห้องเรียนของเขาเธอบอกว่าเวลานี้ไม่มีใครอยู่ที่โรงเรียนแล้วเหลือแค่เราสองคนและเธอก็กระยิมยิ้มย่องครับเพราะเธอนั้นมีความสุขเป็นอย่างมากมาซาโมโตะไม่รอช้าครับงั้นเรามาทำกันต่อเลยนะและเรื่องราวการจัดหนักในห้องเรียนของประธานสาวกับเจ้ามาซาโมโตะก็เกิดขึ้นยาวๆเลยครับหลังจากที่พวกเขาเสร็จกิจประธานสาวก็ได้กระซิบข้างหูบอกเจ้ามาซาโมโตะว่า ฉันมีความสุขจริงๆเลยเช้าวันรุ่งขึ้นมาซาโมโตะที่นอนสลบสลายพอได้เสียน้ำไปตั้งหลายรอบเขาก็ได้ตื่นขึ้นและเขาก็พบว่าประธานนั้นได้หายตัวไปแล้วและต่อมาหลังเลิกเรียนครับเจ้ามาซาโมโตะกับเจ้ามานากะก็ได้คุยกันเฮ้ยนายมาซาโมโตะเมื่อวานนายไปไหนกับประธานมาวะเออผมไปจัดของครับเฮ้ยแล้วได้ใช้แอปปะวะเออไม่ได้ใช้ครับผมทำงานกับประธานอย่างเดียวและแล้วเขาก็ได้หันกลับไปมองประธานและเขาคิดในใจว่าประธานนั้นก็คงเชื่อแค่เพียงว่าแอปนั้นมันใช้ได้จริงแล้วหนังก็จบลงไปครับเป็นยังไงครับเพื่อนๆหนังแนวสะกดจิตน่าดูไปอีกแบบนะครับถ้าเพื่อนๆชอบไปหาตามกันได้ยังไงแอดฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่แอดจะเสิร์ฟให้เพื่อนๆอย่างไม่ขาดสายสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ